เราไม่เคยไปทำอะไรให้ใคร ทำไมผีต้องมาหาเราด้วยครับ ผมกลัวมากเลย ไหนใครกลัวผีบ้าง ตั้งใจฟังคลิปนี้ อาจจะช่วยหายกลัวก็ได้นะ คุณโยม ทำความเข้าใจง่ายๆอย่างนี้นะว่า ทุกชีวิตไม่ว่าจะคนหรือสัตว์เนี่ย เคยเกิดมานับภพนับชาติไม่ถ้วน เราไม่ได้เกิดแค่ชาติเดียวนะ เราเกิดมาหลายภพหลายชาติ และเมื่อเกิดมาหลายชาตินี่แหละ จึงอาจจะเคยเกิดเป็นญาติกัน เกิดมารู้จักกัน และแน่นอนมันต้องมีความคุ้นเคย หรือมีกรรมที่เคยทำร่วมกันไว้ จะในอดีตหรือในปัจจุบันก็ตามทีเนี่ย แล้วเขามาหาเราเพื่ออะไรล่ะ คำตอบสั้นๆเลยนะ เพื่อต้องการบุญ เพราะมนุษย์เป็นภพภูมิเดียวที่สามารถทำบุญ และอุทิศบุญไปให้แก่บุคคลที่ล่วงลับไปแล้วได้ นี่แหละจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ผีหรือสัมภเวสีมาปรากฏกายให้เราเห็น เราก็แค่ต้องทำบุญและอุทิศบุญไปให้ แบบนี้จะดีที่สุดนะ เป็นยังไงบ้าง หายกลัวบ้างหรือยัง ก็ยังกลัวอยู่ดีอะเนาะ ขอบคุณสำหรับคำถามด้วยนะ ครั้งหน้าจะมีคำถามอะไรที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังอีกเนี่ย ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ ขอเจริญพร